เป็นเวลากว่า 3 ปีแล้วนับตั้งแต่ที่ Sony เริ่มเอาเกมที่หาเล่นไม่ได้ที่ไหน นอกจากในเครื่องตระกูล PlayStation มาลง PC โดย Horizon Zero Dawn ที่ในตอนนั้นแฟนบอยบางส่วนก็ออกมาแสดงความไม่พอใจ ว่าทำไมต้องเอาเกม Exclusive ของพวกเขาไปลง PC ด้วย แม้มันจะออกช้ากว่าบน PlayStation ไปถึง 3 ปีครึ่งก็ตาม หลังจากนั้นเราก็ได้เห็นเกมของ PlayStation มาลง PC กันมากขึ้นเรื่อยๆ
That ain't him.
เร็วบ้างช้าบ้างแล้วแต่เกมไป แต่ล่าสุดวิธีการบุกตลาดเกมของ Sony ดูท่าจะไม่ได้มีแค่นั้น เพราะเหมือนกับว่าพวกเขาใช้ Helldivers 2 เป็นม้าโทรจันในการบังคับให้ผู้เล่นเวอร์ชัน PC ต้องลิงก์หรือเชื่อม Account Steam ของตัวเองเข้ากับ Account ของ PlayStation Network จนก่อให้เกิดกระแสต่อต้านขึ้นมายกใหญ่
Democracy's on its way.
แต่ Sony จะเดินหน้าต่อไหม จะยอมถอยให้แค่ไหน หรือว่า
ถอยไม่ได้แล้ว
นี่คือสิ่งที่เราจะมาพูดถึงกันในสารานุเกม ตอนการลิงก์ Account อาจเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็ง ทันทีที่วางจำหน่ายบน PlayStation 5 และ Steam ไปเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา Helldivers 2 ก็กลายเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จได้อย่างสวยงาม ทำยอดขายรวมทั่วโลกไปได้กว่า 8 ล้านชุดนับตั้งแต่เดือนแรก แถมมีผู้เล่นพร้อมกันวันละหลายแสนคน ทั้งสื่อและผู้เล่นต่างยกย่องให้มันเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดีที่สุดของเกมประเภท Live Service ในแบบที่ Warner Brothers ควรหาทีมอื่นมารับผิดชอบ Suicide Squad Kill the Justice League ในตอนแรก แล้วปล่อยให้ Rocksteady ได้ทำเกมในแบบที่พวกเขาถนัดและทำได้ดีกว่าแทน
Here comes the boom!
แต่ยังไม่ทันไร 3 เดือนผ่านไป เรากลับเห็นว่าพายุลูกใหญ่กำลังซัดเข้าใส่ Helldivers 2 เสียแล้ว ระหว่างที่เหล่า Helldivers กำลังกวาดล้างเหล่าแมลง Terminid และหุ่นยนต์ออโตมาตอนเพื่อขยายขอบเขตประชาธิปไตยของ Super Earth ให้ไปทั่วกาแล็กซี่ช่วงต้นเดือนพฤษภาคม Sony Interactive Entertainment ในฐานะผู้จัดจำหน่าย และ Arrowhead Game Studios ในฐานะผู้พัฒนาก็ร่วมกันประกาศว่าตั้งแต่นี้ต่อไปผู้เล่น Helldivers 2 หน้าใหม่ทุกคนจะต้องสมัคร Account PlayStation Network แล้วลิงก์เข้ากับ Account Steam ของตัวเองก่อน ถึงจะสามารถเข้าไปเล่นเกมนี้ได้ ส่วนผู้เล่นเดิม คุณก็จะมีเวลาถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้น เพราะการลิงก์ Account PlayStation Network ที่เคยเป็นแค่ทางเลือกนับตั้งแต่วันแรกที่เกมวางจำหน่าย จะลิงก์หรือไม่ลิงก์ก็ได้ จะกลายเป็นข้อบังคับที่ประชากร Super Earth ทุกคนจะต้องปฏิบัติตามนับจากนี้ต่อไป Sony ให้เหตุผลในการลิงก์ Account ว่าเพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยให้กับผู้เล่น และเกมต่างๆในเครือของ PlayStation Studios รวมถึงพวกเขาจะได้สอดส่องดูแลและลงโทษผู้เล่นที่โกงเกม หรือเอาเปรียบผู้เล่นคนอื่นไม่ทางใดก็ทางหนึ่งได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย แต่เหตุผลเหล่านี้กลับไม่ได้รับการตอบสนองที่ดีจากผู้เล่นสักเท่าไหร่ หรือถ้าจะให้พูดให้ชัดเจนกว่านี้ ผู้เล่นฝั่ง PC เขาไม่สนด้วยซ้ำว่า Sony จะมีเหตุผลที่ดีสักแค่ไหน เพราะแค่ถูกบังคับให้ลิงก์กับ Account นอก Steam พวกเขาก็ไม่เอาด้วยตั้งแต่แรกแล้ว
Requesting advanced weaponry.
จริงอยู่ที่การลิงก์ Account ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรสำหรับผู้ใช้ Steam เพราะเราต้องลิงก์กับ Origin หรือ EA App ในการเล่นเกมของ EA ลิงก์กับ Uplay หรือ Ubisoft Connect เพื่อเล่นเกมของ Ubisoft ลิงก์กับ Social Club เพื่อเล่นเกมของ Rockstar Games ลิงก์กับ Battle.net เพื่อใช้ฟีเจอร์ Cross Progression ใน Diablo 2 Resurrected และ Diablo 4 ลิงก์โน่นลิงก์นี่ยุบยับไปหมด ฉะนั้นแค่ลิงก์ Account PlayStation Network ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรไม่ใช่เหรอ คำตอบคือไม่ใช่ เพราะในขณะที่การลิงก์เหล่านั้นจะมีการแจ้งให้ผู้เล่นทราบมาตั้งแต่แรก ตั้งแต่ก่อนที่จะซื้อหรือ Pre-order แต่ Helldivers 2 กลับเลือกที่จะมาเปลี่ยนข้อตกลงกับผู้เล่นหลังจากที่เกมออกมาแล้ว 3 เดือน จนหลายๆคนที่ซื้อไปก่อนหน้าก็ได้แต่สงสัยว่านี่มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ฝ่ายต่อต้านการลิงก์ Account ยกขึ้นมาก็คือ Helldivers 2 เวอร์ชัน PC มีวางจำหน่ายในกว่า 200 ภูมิภาคทั่วโลกที่มี Steam เปิดให้บริการ แต่ภูมิภาคที่ PlayStation Network เปิดให้บริการอยู่ในปัจจุบันมีแค่ประมาณ 70 แห่งเท่านั้น เท่ากับว่าผู้เล่นในกว่า 170 ภูมิภาคที่ซื้อ Helldivers 2 บน Steam ไปก่อนหน้านี้ จะไม่สามารถเข้าเล่นเกมได้อีก เพราะพื้นที่ของพวกเขาไม่มีบริการ PlayStation Network ให้สมัครทำให้ Sony ต้องรีบแก้ปัญหาแบบวัวหายล้อมคอก โดยการสั่งยกเลิกการวางจำหน่าย Helldivers 2 ในกว่า 170 ภูมิภาคที่ไม่มี PlayStation Network ทันที และผู้เล่นที่เคยซื้อเกมไปก่อนหน้าจากภูมิภาคเหล่านั้น Valve ผู้เป็นเจ้าของ Steam ก็จะยินยอมคืนเงินให้เป็นกรณีพิเศษ แทนที่ Sony จะยอมถอย แต่การถอดเกมออกจากหลาย ๆ ภูมิภาคที่ไม่มี PlayStation Network ก็ยิ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ยอม ยังไงคุณก็ต้องลิงก์ Account ให้ได้ เหล่าผู้เล่น Helldivers 2 บน Steam นับแสนคน จึงร่วมมือกันไป review bomb หรือถล่มรีวิวในแง่ลบบนหน้าร้านค้าของตัวเกมบน Steam จากที่เรทของผู้เล่นเคยอยู่ในเกณฑ์ overwhelmingly positive หรือแง่บวกเป็นส่วนมาก ตัวหนังสือสีฟ้าสวยๆกลับกลายเป็นตัวหนังสือสีแดงว่าแง่ลบเป็นส่วนมากได้ในเวลาอันรวดเร็ว ไม่ใช่เพราะเกมมันไม่สนุกสำหรับพวกเขา แต่เป็นเพราะว่าไม่พอใจที่ต้องมาถูกบังคับแบบนี้ ขนาดภารกิจระดับยักษ์ในเกมที่ทีมงานประเมินว่าต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะผ่าน ผู้เล่น Helldivers 2 ยังผนึกกำลังกันทำภารกิจจนลุล่วงได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง การแห่กันไป review bomb ที่ง่ายกว่าหลายเท่า จึงไม่ใช่เรื่องที่ยากเย็นอะไรเลยสำหรับพวกเขา แต่หลังจากนั้นไม่นาน Sony และ Arrowhead ก็ตัดสินใจประกาศยกเลิกการบังคับ Link Account สำหรับเกม Helldivers 2 ไปในที่สุด อยากลิงก์หรือไม่อยากลิงก์ก็แล้วแต่เลย แต่จะบอกว่านี่เป็นการกลับลำแบบสุดตัวของ Sony เลยก็คงจะไม่ถูกนัก หากแต่ดูเหมือนจะเป็นการถอยหลังไปตั้งหลัก เพื่อที่จะได้เดินหน้าใหม่อย่างมั่นคงกว่าเดิมมากกว่า และเบาะแสก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล เพราะมันมีให้เห็นแล้วกับเกมต่อไปของ PlayStation ที่กำลังจะถูกนำมาวางขายบน Steam ในเดือนเดียวกันนี้ อย่าง Ghost of Tsushima Director's Cut
Send your finest warrior to face me! Nada, Jinira.
จากที่เคยจะวางขายในกว่า 200 ภูมิภาคที่มี Steam เปิดให้บริการ Sony กลับสั่งถอด Ghost of Tsushima เวอร์ชัน PC ออกจากหน้าร้านค้าของ Steam ในกว่า 170 ภูมิภาคที่ไม่มี PlayStation Network แม้ว่ามันจะเป็นเกม Single Player ที่ไม่มีความจำเป็นใดๆ ในการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต นอกจากการดาวน์โหลดมาติดตั้งจากเซิร์ฟเวอร์ของ Steam ส่วนโหมด Multiplayer ของเกมก็เป็นเหมือนแค่ส่วนเสริมที่ถูกอัปเดตมาภายหลังให้กับเกมภาคต้นฉบับเท่านั้น แต่ Sony กลับใช้มันเป็นเหตุผลว่า เพราะมีโหมด Multiplayer ที่ต้องใช้ Account PlayStation Network ตัวเกมเวอร์ชัน PC จึงจะไม่สามารถวางจำหน่ายในภูมิภาคที่ไม่มี PlayStation Network เปิดให้บริการได้ แม้ว่าคุณจะตั้งใจซื้อมันมาเล่นแค่โหมด Single Player ก็ตาม
We are samurai!
หากถามว่าทำไม Sony ถึงได้อยากให้ทุกคนมี Account PlayStation Network กันขนาดนี้ ก็อาจจะต้องย้อนกันไปไกลถึงช่วงที่ Spider-Man Miles Morales ถูกนำมาวางจำหน่ายบน PC ในช่วงปลายปี 2022 ในตอนนั้นมีการค้นพบข้อมูลภายในตัวเกมว่า Sony กำลังพยายามทำอะไรบางอย่างในแง่ของการเชื่อมประสบการณ์ในแบบ PlayStation ให้กับเกมในเวอร์ชัน PC ของตนเองกันอยู่ มันดูเหมือนว่าผู้เล่น PC จะสามารถเข้าถึงฟีเจอร์บางอย่าง อย่างเช่นระบบ Trophy หรือที่บางคนอาจคุ้นชินกับคำว่า Achievement ของ PlayStation ได้ แต่จากตอนนั้นเราก็ยังไม่เห็นความพยายามดังกล่าวเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาสักเท่าไหร่ จนกระทั่งการพยายามดันเรื่องการลิงก์ Account Steam เข้ากับ PlayStation Network ในตอนนี้ เมื่อมองถึงความเป็นไปได้ การบังคับให้ลิงก์ Account PlayStation Network อาจเป็นแค่การบุกตลาดเกม PC ในระลอกถัดมา หลังจากที่ได้เริ่มนำเกมของตัวเองมาลง Steam ที่เป็นเจ้าตลาด พร้อมกับลง Epic Games Store ไปด้วยเพื่อให้เหมือนว่าเรามีทางเลือก เพราะมันจะทำให้ผู้เล่น PC ได้รู้จัก ได้สัมผัส และได้คุ้นชินกับ Ecosystem ของ PlayStation กันทีละเล็กทีละน้อย เหมือนเป็นตัวกรุยทางสำหรับความเป็นไปได้ถัดมาก็คือ การทำให้แพลตฟอร์ม PlayStation สามารถเข้าถึงได้จาก PC อย่างเต็มรูปแบบ หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจได้ง่ายๆก็คือ มีความเป็นไปได้ว่าเราอาจได้เห็น launcher ของ PlayStation คล้ายๆกับ EA App Ubisoft Connect และ Battle.net ที่มีอยู่ในตอนนี้ แม้ว่าในอนาคต Sony ก็จะยังมีเกมบน Steam และ Epic Games Store เช่นเดิม แต่เมื่อพวกเขามีแพลตฟอร์ม PlayStation บน PC เป็นของตัวเองแล้ว Sony ก็จะสามารถบุกตลาดเกม PC เพื่อหารายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ในการขายเกมให้กับ Valve หรือ Epic Games ในทุกยอดการขายเหมือนอย่างในตอนนี้ ระหว่างนั้นก็พัฒนาแพลตฟอร์ม PC ของตัวเองให้มีคุณภาพ หรือมีฟีเจอร์ที่น่าดึงดูดสำหรับผู้บริโภคมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะการขายเกมบน PC แล้วมีรายได้เข้ากระเป๋าตัวเองมากขึ้น โดยไม่ต้องแบ่งให้ Valve 30% หรือแบ่งให้ Epic Games 12% ไปในทุกยอดการขายเหมือนอย่างในตอนนี้ ในมุมมองของผู้ลงทุน การเอารายได้เข้าตัวเอง 100% หรือแบ่งให้คนอื่นน้อยที่สุด มักเป็นทางเลือกที่น่าจับต้อง เพราะหากมองเพียงผิวเผิน มากกว่าก็ย่อมดีกว่า เราจึงเห็นว่าหลาย ๆ ค่ายเกมที่ไม่ได้ใหญ่จนถึงเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มได้อย่าง Sony ถึงเลือกเอาเกมของตัวเองไปลงให้กับ Epic Games Store ที่แม้จะมีจำนวนผู้ใช้สู้ Steam ไม่ได้ แต่ยังไงก็ขายเอากำไรมากกว่าได้ก่อน พอใจเมื่อไหร่ก็ค่อยเอาเกมไปลง Steam อีกทีก็ได้ แม้มันจะทำให้เกิดภาพลักษณ์ในด้านลบตามมาบ้างก็ตาม และทั้งหมดนี้ก็คือสารานุเกมของเราในวันนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กันคนละที หรือกด Subscribe กันไว้ก็ได้สำหรับใครที่เพิ่งคลิกเข้ามา พวกเราคือ Online Station สถานีปลายทางสำหรับทุกคนที่ชอบเกม การ์ตูน และของเล่นทุกรูปแบบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า หวังว่าจะได้เจอกันอีก สวัสดีครับ